ตอนนี้รถเราก็เสร็จแล้วนะครับกับเจ้า Subaru XV นะฮะแต่งแนวสุดเฟี้ยวนะครับแนว Cross Country ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใส่แล้วหน้าตาจะหล่อแค่ไหนครับกับ Toyo Open Country AT3 ในไซส์ 2256 57 และที่สำคัญเราต้องบอกว่าคันนี้ใส่ไม่ติดนะครับเราไม่ได้ยกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนี่นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะกับเจ้า Subaru XV นะครับกับยาง TOYO Open Country 3 นะครับซึ่งพี่หนึ่งบอกแล้วว่าเป็นคันแรกในประเทศไทยนะครับที่ใส่ยาง TOYO Open Country 3 รุ่นนี้นะครับ ในไซส์ 2256 57 นะครับต้องบอกเลยครับว่าใส่ได้นะฮะไม่ติดนะครับ แล้วต้องบอกเลยครับถ้าอยากได้ยาง TOYO Open Country 3 นะครับ 2256 57 นะครับต้องมาที่ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับผมเรามีไว้รอจัดจำหน่ายคุณเลยครับไม่ต้องรอ pre-order ไม่ต้องรอสั่งจากญี่ปุ่นนะครับ